50 พลังชีวิต ผมสูดอากาศลึกๆเข้าไปในปอดอย่างเต็มที่ อากาศยามเช้าที่นี่สดชื่นมาก ถึงแม้ว่าบริเวณนี้จะไม่ค่อยมีต้นไม้ก็ตาม ผมเดินตรงออกไปจากตัวบ้าน เพื่อสำรวจอะไรต่อมีอะไร ผมเดินเลาะไปตามลำธาร จากนั้นเดินอ้อมเป็นวงกลม กลับมาที่บ้านอีกครั้ง ตลอด 3-4 วันที่อยู่บนโลกใบนี้ผมรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างเห็นได้ชัด ทั้งๆที่ต้องเดินทางไกลทั้งวัน ประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านไป เมื่อผมเดินมาบรรจบที่หน้าบ้าน ตรงระเบียงที่ยื่นเข้าไปในลำธาร ก็พบกับไคลเอินและโคฮารุ กำลังนั่งเล่นกันอยู่พอดี อรุณสวัสดิ์ครับคุณไคลเอิน อากาศสดชื่นมากๆเลยนะครับ ผมชิงกล่าวคำทักทายก่อน อรุณสวัสดิ์เช่นกันครับ ไคลเอินตอบ คุณไคลเอินครับ ทำไมผมถึงรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่าผิดปกติอย่างนี้ล่ะครับ ทั้งที่ 2-3 วันที่ผ่านมา ผมต้องเดินทางทั้งวัน แล้วก็ทั้งที่ ผมหยุดพูด เขากำลังจะเผลอบอกความลับ ว่าผมมีเพศสัมพันธ์กับโคฮารุมา ทั้งหมด3ครั้งแล้วภายใน2วัน จึงพยายามคิดหาทางเลี่ยง ทั้งๆที่ผมต้องสูญเสียพลังงานมากกว่าปกติ ผมพูดแบบอ้อมแอม เรื่องแรกคือ เรื่องโครงข่ายสนามแม่เหล็กของโลกใบนี้ ที่มีระดับสูงกว่าดาวโลกของเธอ นอกจากมันจะทำให้คนที่นี่ฉลาดกว่าแล้ว ยังส่งผลโดยตรงกับเซลล์ต่างๆในร่างกาย ให้สามารถฟื้นฟูได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะในเซลล์แต่ละเซลล์ประกอบขึ้นจากเส้นใยแม่เหล็กไฟฟ้าจำนวนมากด้วยเช่นกัน เมื่อมันได้รับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีคุณภาพสูง มันจึงฟื้นฟูได้ดีกว่า เรื่องที่สองที่มีผลกับเธอเช่นเดียวกัน ก็คือเรื่องอาหาร ผักและผลไม้สดนั้น นอกจากจะมีแร่ธาตุสารอาหารที่เธอรู้กันดีอยู่แล้ว มันยังมีสิ่งสำคัญที่สุด ซึ่งสำคัญพอๆกับสารอาหารที่มีอยู่ในตัวมัน นั่นคือพลังชีวิตที่ได้จากการสังเคราะห์แสงโดยตรง พืชได้เก็บกักมันไว้อย่างเต็มเปี่ยม เหมือนแบตเตอรี่ที่ถูกชาร์จไฟจนเต็ม พลังชีวิตนี้ไม่สามารถวัดค่าได้ มันไม่มีสารประกอบทางเคมีใดๆ มันมีแค่รัศมีที่อัดแน่นในตัวมันเท่านั้น พลังชีวิตนี้เองที่จำเป็นต่อการมีชีวิตของพวกเรา เราทุกคนขาดมันไม่ได้ เพราะในร่างกายของเราไม่มีกลไกใดเลยที่มีความสามารถในการสังเคราะห์แสง เราต้องอาศัยการสังเคราะห์แสงจากพืชที่เรากินเข้าไปเท่านั้น เธอคือสิ่งมีชีวิตที่ถูกกำหนดสร้างให้ดำรงอยู่ในโลกทั้งสองใบนี้เท่านั้น ไม่สามารถไปใช้ชีวิตอยู่บนดาวดวงใดได้ เพราะพืชที่เธอใช้กินทุกต้นได้รับการออกแบบมาสำหรับพวกเธอโดยเฉพาะ เธอไม่สามารถดำรงอยู่บนดาวดวงอื่นที่มีอัตราการหมุนรอบดวงอาทิตย์ที่ผิดไปจาก 24 ชั่วโมงต่อรอบได้ นาฬิกาชีวิตในร่างกายของเธอจะทำงานผิดปกติ ระบบการทำงานของอวัยวะภายในของเธอถูกออกแบบมาให้ทำงานตามนาฬิกาชีวิตบนดาวโลกใบนี้ มันถูกออกแบบมาเพื่อรับพลังชีวิตจากดวงอาทิตย์ดวงนี้ และในอัตราความเร็วนี้เท่านั้น ถ้าผิดไปจากนี้ เธอจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นแนวคิดที่ว่าเราเป็นเอกเทศไม่ขึ้นอยู่กับอะไร เราสามารถเดินทางไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ในจักรวาลจึงไม่ถูกต้อง พวกเราต้องอยู่กับพืชบนโลกนี้ อยู่กับดวงอาทิตย์ดวงนี้ อยู่กับตำแหน่งพิกัดในระบบสุริยะจักรวาลนี้ หรือที่โลกคู่ขนานทั้งสองนี้เท่านั้น เอ้า ถ้าอย่างนี้พวกโครงสร้างสำรวจดวงดาวที่พามนุษย์ไปอาศัยที่โน่นที่นี่ ดาวอังคารบ้าง ดวงดาวอื่นๆบ้าง ก็เป็นไปไม่ได้นะสิครับ ผมถาม เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน พวกเธอมีความคิดแบบแยกส่วน เธอจึงทำแบบนั้น ถ้าเป็นพวกเราจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด เพราะนั่นเท่ากับเป็นการฆ่าตัวตาย เธอจำไว้เลย บ้านของรูปธรรมมนุษย์ เผ่าพันธุ์ของเรา คือดาวสองดวงนี้เท่านั้น ไม่มีที่ใดในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ที่เราจะไปอยู่ได้อีก อย่างที่สามคือเรื่องของอากาศ ที่นี่อุดมไปด้วยก๊าซออกซิเจนชนิดเข้มข้น ที่เกิดจากการระเบิดภายใต้พื้นผิวดาวอย่างต่อเนื่อง และออกซิเจนที่มีคุณภาพนี้ก็มีผลโดยตรงกับร่างกายของเธอ ระหว่างที่เราคุยกัน คลายเอินก็พาผมเดินไปที่กระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้กับตัวบ้าน มันเป็นกระท่อมหลังเล็กๆ ที่มีผนังเพียงด้านเดียว อีก3ด้านนั้นเปิดโล่ง เมื่อไปถึงสิ่งที่เห็นเป็นอันดับแรก คือกองหินสีแดงขนาดสูงท่วมหัว พื้นกระท่อมเป็นดินแข็งๆเรียบๆ ตรงกลางเป็นเตาไฟขนาดเล็ก ที่มีช่องสำหรับใส่แท่งเหล็กเข้าไป ในเตาอยู่ด้านล่าง ช่องนี้มีกระบอกสูบเพื่อดันลมเข้าไปข้างใน ด้านบนของเตาเป็นปล่องควันสูงจนทะลุหลังคา ข้างๆเตาจะมีแท่นเหล็กขนาดใหญ่ที่ใช้สำหรับตีมีดกับค้อนอีกหนึ่งอัน ถัดไปก็มีกองไม้และโต๊ะเล็กๆกับเครื่องมือไม่กี่ชิ้นสำหรับทำด้ามกับฝักมีด นี่คือสถานที่ที่คุณใช้ทำมีดทั้งหมดของคุณหรือครับ ผมถาม ทำไมหรือ ไคลเอินถามกลับ ผมคิดว่าจะมีเครื่องไม้เครื่องมือมากกว่านี้เสียอีก มันดูเรียบง่ายมากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบกับผลงานอันวิจิตรสวยงามและมีจำนวนมากของคุณ ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะออกมาจากกองเศษไม้เศษหินพวกนี้ ผมตั้งข้อสังเกต ฉันใช้วิธีการนี้มาเป็นหมื่นๆปีแล้ว เขาพูด มหัศจรรย์มากเลยนะครับ ที่คุณสามารถทำเศษหินพวกนี้ให้กลายเป็นมีดที่สวยงามได้นะครับ ผมพูด ถ้าเธอรักมัน เธอจะชอบกระบวนการสร้างมัน ไคลเอินพูด ครับ เราไปรับประทานอาหารเช้ากันดีกว่า มาสุดาเรียกพวกเราแล้ว ไคลเอินพูดขึ้น พร้อมพาผมเดินออกมาจากกระท่อม โคฮารุ เมืองอยู่ไกลจากที่นี่มากไหมครับ ผมหันไปถามเธอ ระหว่างกำลังเดินทางเข้าไปในบ้าน ไม่ไกลแล้ว เธอตอบ ใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่ครับ ผมถาม เราเดินกันแค่ประมาณ2ชั่วโมง เอ๊ะ แต่ถ้าเธอเดินก็อาจจะสัก 3-4 ชั่วโมงนะ เธอคำนวณจากประสบการณ์ที่เดินมากับผมเมื่อวาน แล้วคืนนี้เราจะไปพักกันที่ไหนครับ ผมถามเพราะยังคุ้นเคยกับการวางแผนล่วงหน้าอยู่ ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวฉันจะให้เธอเลือกก็แล้วกัน ว่าเธออยากพักที่ไหน เธอพูด เมื่อเข้ามาในบ้าน อาหารเช้าก็ถูกจัดเตรียมไว้อย่างเรียบร้อย มีซุปข้นๆคนละ1ถ้วย ขนมปังวางอยู่กลางโต๊ะอีก1ตะกร้า กลิ่นขนมปังที่เพิ่งออกจากเตานั้น หอมกลุ่นโชยมากระทบจมูก มันไม่ใช่ขนมปังแบบเปล่าๆ เนื้อของมันผสมด้วยเมล็ดธัญพืชนานาชนิด ผิวด้านนอกเหมือนจะถูกทาด้วยเนยเค็ม จึงมีผิวที่กรอบเล็กน้อย รสชาติของมันกลมกล่อมกำลังดี และถ้ากินพร้อมกับซุปข้นๆของมาสุดาแล้ว ยิ่งอร่อยเข้ากันเป็นอย่างมาก ผมกินซุปและขนมปังหมดอย่างรวดเร็ว ขณะที่คนอื่นยังกินก้อนแรกไม่หมดเลย ผมขอเติมซุปอีกสักถ้วยได้ไหมครับ มันอร่อยจริงๆ ผมพูดแบบเขินๆ ได้เลยจ้า กินเยอะๆเลย มาสุดายกถ้วยซุปไปเติมให้ผม ผมเติมซุปไป3ครั้ง ขนมปังหมดไปถึง3ก้อน แต่เมื่อมองไปยังทุกคน พวกเขากินซุปถ้วยแรกกันเพิ่งเสร็จ และดูเหมือนว่าเขาจะไม่เติมกันแล้วด้วย ทุกคนเริ่มหยิบผลไม้มากินกัน พวกคุณไม่เติมกันเลยหรือครับ ผมรู้สึกอายจังที่กินเยอะกว่าใครเลย ผมพูด กินกันแค่นี้ พวกคุณเอาแรงมาจากไหน โดยเฉพาะโคฮารุ ผมเห็นเวลาที่คุณเดิน รู้สึกได้เลยว่าคุณแข็งแรงกว่าผมหลายเท่าเลย ผมพูดกับเธอ นี่คือเรื่องที่เราเพิ่งคุยกันไป พวกเรายังไม่ได้อิ่มอย่างที่เธอเข้าใจหรอก ที่จริงเราเพิ่งจะเริ่มกินเอง แต่สิ่งที่เราให้ความสำคัญในการกินส่วนใหญ่จะเป็นผักผลไม้สดมากกว่า ซึ่งผลไม้นั้นสำหรับเธออาจมองว่าเป็นแค่อาหารเสริม แต่สำหรับพวกเราผลไม้คืออาหารหลักที่เธอกินตอนแรกนั้น เป็นแค่การกินเพื่อกระตุ้นกระเพาะอาหารเท่านั้น และพลังที่สำคัญที่สุดคือพลังชีวิตที่เกิดจากการสังเคราะห์แสงนั่นเอง ในเอกภพนี้ ผลไม้คือนวัตกรรมทางอาหารที่ยอดเยี่ยมที่สุด เธอรู้ไหม ไคลเอินสรุป